ครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง N N H Channel วันนี้พี่น้ำเหนือ
และฮันเตอร์
จะพามาดูฟาร์มวัวที่ฟาร์มสุขลัดดาฟาร์มครับ
ฮันดาฟาร์ม
กิจกรรมจะเป็นยังไง และ
และ
ทำอะไรบ้าง
และเราจะทำอะไรบ้าง
ไปดูกันเลย
มารับชมกันเลยครับ
อ่า ต่อจากเมื่อกี้เนาะ คราวนี้สุขลดาฟาร์มเดี๋ยวอยากให้พี่น้ำเหนือเล่าให้ฟังหน่อยว่าสุขสุขลดาฟาร์มของเรามีอะไรบ้างครับ
ก็ก็จะมีวัว
อ่ามีไป
มีไก่ไข่ มีปลา และก็มีกบครับ
ฮะ
แต่ตอนนี้ปลากับกบหมดแล้ว
มี
เพราะเราจำหน่าย
เพราะเราจำหน่าย
หมดแล้ว
ไปแล้วหมดแล้วครับ
โอเค แล้วทีเนี้ย ในวันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของฟาร์มวัวเนาะ อ่า อยากให้พี่น้ำเหนือกับน้องฮันเตอร์พาดูหน่อยครับว่าเรามีวัวกี่ตัวชื่ออะไรบ้างอยู่ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวพาดูก่อน พาย
อันดับแรกตัวนี้
นี่ครับอันดับแรกครับ
เปเล่
มี มีใบเล่ครับ ใบเล่
เปเล่
เป็นวัวสายพันธุ์ชาโลเล่ครับ
แล้วก็เปเล่
และนี่ครับเปเล่ลูกของใบเล่ครับ
นี่คือ
เป็นวัวเพศผู้ครับ
เป็นวัวเพศผู้นะครับ
อายุสามเดือน
สามเดือนนะครับ นี่คือและส่วนอันนี้นะครับใบบุญ
อ่าต่อ ตัวนี้ น้อง ตัวนี้
ใบบุญ ตัวนี้นะคะใบบุญ ชื่อว่าใบบุญนะคะ ผมเป็นคนตั้งให้เองนะครับส่วนนี่ใบเฟิร์น
อืมเหรอ
ใบเฟิร์นเป็นลูกของใบเล่นะครับ เป็นพี่สาวของเปเล่นะครับ
ไม่
นี่ก็ด้วย
ตัวเมียนะครับ
ตัวนี้ล่ะ
ส่วนนี้ครับ คุณแม่ดาวเรืองครับ แต่ที่สุดแล้วครับ
ไม่ใช่ไว้ดาวเรือง เอ่อ เดี๋ยวเดือนนี้ก็กำหนดคลอดประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่า ลูกเขาเป็นวัวที่ผสมไว้กับ วี แอล Rojo Designer เจ็ดทับหนึ่งสี่ศูนย์
นี่ล่ะ นี่คือ
อ่า ต่อมา
นี่ครับส่วนนี้ครับเจ้ามีนาครับ
นี่อะไร
มีนา นี่ล่ะเป็นวัวตัวสีดำครับ
มี เป็นลูกผสม
นี่ล่ะเป็นลูกผสมแรงกัสกับ
แบงกัส วัวไทย
วัวไทยนะครับ
นี่ล่ะ
ส่วนนี้ครับ เนสครับ เนสนี่ผมผมเห็นตั้งแต่คลอดแล้วครับ
นับเหล็ก
เป็นวัว
อ่า
น้ำด้วยครับ
ที่สวย
นับเหล็กน้ำ
น่ารักนะครับเป็นวัวตัวเมียนะครับ
ไม่ต้องครับนับเหล็กน้ำด้วยครับ
ครับ เนสเป็นวัวลูกผสม เอฟ หนึ่ง นะครับ เป็นลูกของ เอ่อ โนเบิล ศูนย์สองทับแปด ตอนนี้อายุใกล้จะสองปีแล้ว
ส่วนนี้นะครับ น้ำขิงครับ น้ำขิงเป็นมิตรมากๆนะครับ
อ่า น้ำขิง น้ำขิงเขาก็เป็นวัวลูกผสม เอฟ หนึ่ง ครับ เป็นลูกของฮุสตัน เก้าเก้าเก้าทับหนึ่ง ตอนนี้อายุสองปีกับอีกหนึ่งเดือนใกล้จะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
รอผสมแล้วครับ อ่า วัวของเราทั้งนี้มีทั้งหมด
แปด
แปดตัวนะครับ
แปดแปดตู้
ก็มีทั้งสายพันธุ์ลูกผสมบรามันนะครับ แล้วก็มีสายพันธุ์ชาโดเล่
แล้วก็บาหา
แล้วก็ลูกผสมแบงกัส
แรงกัด
อ่า ต่อมาเราก็จะเป็นการให้อาหารวัวเนาะ ตอนนี้มันก็สายแล้ว ประมาณสิบโมงแล้ว
สาย ค่ะ หนูเป็นหมูเด้ง
เราก็จะให้อาหารวัวนะครับ ก็จะมีการให้อาหารข้นก่อน
หนูหิวข้าว หนูหิวข้าวจ้า
นะครับ ให้อาหารข้นแล้วก็ ให้หญ้าแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยวัว ให้ออกไปเดิน
จิโก
หากินกันเองนะครับผม
อาจิโกจิโกจิโกจิเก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 
อ่าเดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวจะพาดูว่าเราให้อาหารวัวแบบไหนบ้างนะครับ
เกเก
อ่ะนี่นะครับ ผมอยากรู้ว่าใส่อะไรบ้างครับ
อาหารที่ อาหารที่เราจะผสมให้วัวเป็นอาหารข้นเนาะเราก็จะเสริมอาหารให้นะครับ ก็จะมีสิ่งแรกก็คือนี่ข้าวโพดหมัก นะครับผม
ขอดูหน่อยครับ
อ่าข้าวโพดหมัก
โอ้เป็นอย่างนี้เหรอครับ
อ่าเป็นข้าวโพดที่เขาบดแล้วก็หมักใส่กระสอบไว้ อัดอากาศอ่อนมันก็จะเป็นข้าวโพดหมักเนาะ
แล้วถ้าวัว
นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้รำข้าว
นำข้าวเหรอครับ
นะครับรำข้าวประมาณสองถ้วย
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
แล้วก็ ตอนนี้อาหารเม็ดสำหรับวัวที่ ให้นมลูก
ไม่มีลูก อ๋อ
ก็จะเป็นแม่ใบเล่แม่
เปเล่
แม่ใบเล่ เนาะเราจะให้ ประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ วิธีผสม ก็จะมีการก็จะใช้รำข้าว เทลงไปแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนาะหนูหนูน้ำลายมันยืดรอแล้วเนอะ หิวแล้วมันร้องตามละ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับจะให้ทุกเช้าวันละหนึ่งครั้งพอละ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นให้กินหญ้าแต่ว่าอาหารตัวนี้ก็คือเราเราให้เสริมวัวทั้งคอกกินอยู่ประมาณนี้แหละไม่ต้องไม่ต้องใช้เยอะมากเราเน้นเราเน้นให้กินหญ้า เนาะ นะครับอ่าถ้าเป็นก้อนเราก็คลุกให้มันละเอียด้
ครับ โอ แล้ว
อ่า
แล้วอันนี้จะผสมกันเลยไหมครับ
ตัวนี้ก็จะให้ เอาให้เฉพาะ
ให้ตัว ตัวนี้เหรอ
ให้ให้เฉพาะ ใบเล่ตัวเดียวเนาะก็จะให้ตัวละ เขาเรียกว่า เขาใช้คำว่าเป็นกับเป็นตักเนาะแม่พันธุ์เราจะให้สามตัก นะครับ
อ๋อ
อ่า สอง
ลองตักแล้วใช่ไหมครับ
สาม นะครับอ่าสำหรับแม่พันธุ์ อันนี้ ไหนล่ะ อ่ามาดูใกล้ๆเอาเข้ามาดูใกล้ๆครับตัวนี้ของแม่พันธุ์ ส่วนลูกเขาเราก็ให้ ให้ ให้ฝึกกินด้วยแต่เขาไม่ให้เยอะเนาะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนลูกจะแย่งแม่กินแล้วนะครับ
นะครับ
<laughs>
ปกติก็จะใส่ตรงนี้ให้เพราะ ถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วแม่เขาก็จะ ชนออก อ่าใครตรงนี้เดี๋ยวเขาก็มากินของเขาเอง
อ๋อโอเคครับ
นะครับ เปเล่ก็ฝึกกินต่อมา
นี่นะครับ ให้แค่นี้เหรอครับ
ตัวตัวอื่นๆนะครับ เราจะให้สองตัก ก็จะมีตัวที่ได้น้อยหน่อยก็จะเป็น
มีนาเหรอครับ
มีนาแล้วก็ดาวเรืองดาวเรืองเขา ใกล้จะคลอดแล้วเราจะไม่ให้อาหารเยอะเราจะให้นิดหน่อย นะครับ
กี่ตักเหรอครับ
หนึ่งตัก
อ๋อเท่ามีนาใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวตามมาเนาะ ใช่ครับ อืมเห็นไหม ตรงนี้ อ่าให้สองตัก
ส่วนอันนี้น้ำขิง
พอดีว่ามีถังอยู่ถังเดียว อ๋อมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม
ถือกล้องดีๆถือกล้องดีๆ
ขอโทษนะครับ
มาแล้วก็จะไปให้ทางนู้น
ตัวไหนเหรอครับ
เอาไปให้มีนาแล้วก็ให้ดาวเรือง
ตัวละตักใช่ไหมครับ เดี๋ยวช่วยถือครับ
อ่าเดี๋ยว ไม่ต้อง อ่า อ่าตัวนี้สองตัวนี้หนึ่ง
นี่ มีนาเป็นวัวสีดำเหรอครับ
มีนาเป็นลูกผสม แบงกัสตอนนี้อายุก็ได้ประมาณสิบเดือนละ ครบเดือนมีนาก็จะครบหนึ่งปี
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ใช่
ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
กินเก่ง เนื้อเยอะ
แล้วตอนนั้นเรา แล้วตอนนั้นเรามีวัวอะไรบ้างเหรอครับ
ก็แม่พันธุ์ตัวเก่าๆเราก็ปล่อยออกไปหมดแล้วตอนนี้เหลือตัวแม่พันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นรุ่นลูก
อ๋อครับ
อันนี้ต่อมาเราก็จะให้วัวทางด้านซ้าย ตัวนี้ใบบุญตั้งท้องแล้วนะ
เหรอครับ
ใบบุญเนี่ยผสมกับ ผสมกับแองกัสไว้นะครับแองแองกัส ก็กำหนดคลอดก็จะประมาณเดือนพฤษภาเนาะ ตัวนี้ก็ให้สอง
โอ้อีกนานเลยนะครับเนี่ย
อ่าตัวนี้ให้สองตัวนี้ยังไม่ท้อง ยืนยืนได้ อ่ะ ของใบบุญก็สองตักส่วนดาวเรืองเราจะให้ ให้ตักเดียว
เหรอครับ
ชูชู ปล่อย
<laughs>
ฟิวฟิวอาราบิว
นี่ครับดาวเรืองครับ
นี่คือดาวเรือง
ผู้ใหญ่มากๆเลยนะครับ
นี่คือดาว
อ่า
คิดว่าวัวตัวไหนสวยที่สุดเหรอครับ
เรือง โซฟราย
ผมอยากรู้
ถ้าส่วนตัวก็มองตัวนี้แหละดาวเรืองน่ะสวย
ขอสาเหตุหน่อยครับ
เพราะเขาเป็นลูกลูกผสมตัวแรกที่เราจดพันธุกรรมนะลูก
พันธุกรรม
เหรอครับ
พันธุกรรมไดโนเสาร์
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็สวย
แล้วคิด แล้วมองว่า
อ่าตอนนี้ให้อาหารข้นเราให้เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไประหว่างที่รอให้วัวเขากินอาหารหมดน่ะเราก็จะไปเปลี่ยน ทำความสะอาดอ่างน้ำ อ่าง เราจะทำความสะอาดอ่างน้ำเนาะอ่างน้ำที่ให้วัวกินน้ำนะลูก จะมีทั้งหมดหกอ่างเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำเก่าออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะโอเค อืม อ่าต่อมาก็จะ เราก็จะเปลี่ยน น้ำละทำความน้ำใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ย
เปิดน้ำแล้วเปิดเปิดน้ำออกเลยครับทุกถังเลยนะลูก ฮันเตอร์ก็ไปถังผุนลูกอ่า
เห็นเอาได้แล้วใช่ไหมครับ
ปล่อยเลยอ่าเอาไว้บนนี้วางไว้ ไปทำให้มันหมดเลย อืม
ปูนี่ค่ะ
ไปมันมีหลายอ่างอยู่ครับไม่ต้องแย่งกัน ป่าพี่เหนือก็เดินอ้อมไปนู่นเลย ตอนนี้เขาพร้อมแล้วเขาจะเทาะเขาจะอ่ากำหนดคลอดยี่สิบเจ็ด ตอนนี้เพศก็บวมเต็มที่แล้ว อ่าใกล้แล้ว ฮันเตอร์เดินครับไม่ต้องวิ่ง อ่าไป หน้าที่ของเด็กๆคราวนี้ โอเค จะมีอ่างทั้งหมดอ๋อตอนนี้มีห้า เนาะ ทีนี้เราก็ จะทำความสะอาดถังนะครับ
โอ้ยร้อนตก
โอเค
เตอร์ปีนไปเลยไหม ปีนออกไปเลยไหม
อืม ตอนนี้วัวเขาก็จะกินอาหาร
ไปหมดแล้วบ่แม่นสิ
กินใกล้จะหมดแล้ว
ไม่ได้หนาวบอก
นี่นะครับ
ร้อนเสีย
ตอนนี้ทำ เราก็ทำกิจกรรมเพื่อให้เด็กๆเขาได้เล่นมีอะไรทำช่วงวันหยุดเนาะ เป็นคลิปวิดีโอแรกที่เขาทำนะครับก็จะมี เขาก็จะสนุกที่ได้ทำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า เป็นกิจกรรมดีกว่าให้เขาเล่นโทรศัพท์เฉยๆเนาะ เพราะว่าน้องๆก็วันหยุดนะครับเดี๋ยวพ่อจะไปล้างอ่าง อ่า
ทุกคนมาดูนี่ฮันเตอร์เจอสัตว์อะไรนี่
อืม
อะไร
เจออะไร อืม
เจอน้องแมงคามตัวเมียนะ
ไม่ข้ามเหรอไม่ใช่กุจจีเหรอ
โมเมน
แมงคามครับ
แมงกาม
ดูก็เป็นแมงคามครับดูจากลักษณะครับกุจจีจะไม่ได้เป็นสีน้ำสีดำครับกุจจีเป็นสีน้ำตาล
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะล้างอ่าง
ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
<laughs>
ไม่ต้อง ให้มันเปิดหมอลำอ่ะ ต้อง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการล้างอ่างนะครับอันดับแรกเปิดน้ำใส่นะครับ
มันจะเป็นตะไคร่น้ำเห็นไหม
อ๋อนี่ไงครับตะไคร่นะ
อ่าเดี๋ยว ถ่ายดีๆครับถ่ายดีๆน้องเหนือ จับดีๆครับโทรศัพท์มันขยับไปขยับมา
โอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวมันจะตกลงไปในน้ำ
อ่าเราก็จะขัดล้างออก เนาะมันจะเป็นตะไคร่น้ำ
อ๋อ
ใช่ดีมาก
มันเป็นตะไคร่น้ำนะ
ดีมาก
แล้วก็
ครับ อู้สีดำเลยนะครับสีดำสนิทเลย เราต้องขัดออกทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ก็ปกติก็สัปดาห์ละครั้ง
ว่าตะไคร้
มันก็จะเป็นน้ำแล้วมันก็หนึ่งก็ล้างตะไคร่น้ำออกแล้วก็สอง
ตะไคร่น้ำ
เปลี่ยนน้ำด้วย
ก็เป็น
น้ำมันเหม็น
มันก็จะมีลูกน้ำยุงลายเนี้ยมันเราก็จะได้ มันก็จะได้ไม่ไม่ไม่มียุงเนาะ
ครับ ยุงจะได้ไม่มาตอม วัวทั้งแปดตัวของเราใช่ไหมครับ
ครับผม ใต้ต้นไม้ก็จะมีใบไม้อะไรอยู่
มันก็จะหล่นลงมา
ใช่มันก็ดีอยู่นะ อ้าว
อืมผมอยากรู้อะครับว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนน้ำเนี่ย น้ำมันจะเหม็นไหมครับ
พี่เหนือ พี่เหนือมันจะตก
เหม็น หนึ่งตะไคร่น้ำขึ้นแล้วก็น้ำมัน
แล้ววัว
มันจะตกตูดพี่เหนือ
จะเหม็น แล้วก็มันจะเป็นสะสมเชื้อโรคเนาะก็จะทำให้วัวไม่สบายได้ด้วย การเปลี่ยนน้ำให้น้ำสะอาดหยุด
ทำให้วัวตาย
ให้น้ำสะอาดมันก็จะช่วยให้น้ำมีเอ้ยให้วัวมีสุขภาพดี
อ๋อเข้าใจแล้วแต่ผมอยากรู้เรื่องวัวครับ
ฮะ
วัวตัวที่เราเห็นอยู่นี่ครับมันเป็นอะไรเหรอครับตรงนั้น
ตรงไหนครับ
ตรงขามันครับ
ตรงขามัน
เป็นขี้วัว <laughs> เขานอนทับขี้วัวตัวเองลูก
เหรอครับ
อาซีชอ
เป็นขี้วัวมันแห้งสิอ่าเดี๋ยวมาอ่างต่อมา
เว้ย เต เล่ ห่วย
ครับ
เตเล่นี่ ใส่บน
มาอ่างต่อมานะครับโอ้ยผมมา
เราก็จะทำเหมือนกันเนาะ
ไม่ทัน
อ่างนึงก็จะให้วัวได้กินน้ำอยู่
ขอถ่ายหน่อย
ให้วัวได้อยู่สองตัวเนาะ
ขอถ่ายหน่อย
ครับ โอ้ งั้นแสดงว่าอ่างนี้ก็จะเป็นของ
ขอถ่ายหน่อย
ใบเฟิร์นและใบบุญใช่ไหมครับ
ใช่
จุ๊บใบบุญจุ๊บใบบุญ
หยุดก่อน หยุดก่อนครับ
นี่ แล้วอ๋ออันนี้ผมตัดมาอันสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวเราก็เอาหญ้าให้วัว เสร็จแล้ว ก็รอให้วัวเขากินหญ้าเสร็จเราก็จะปล่อย อ่า ดูเขาเดินเข้ามาใกล้ๆ
นี่นะ
ถ่ายให้เขาดูวัวหน่อย
นี่ เจเนต เนตกับอันนั้นน้ำขิงนะครับ สองตัวนี้กินน้ำด้วยกันนะครับ ผมอยากรู้ครับทำไมถึงเลือกทำการเลี้ยงวัวเหรอครับ
ชอบ แค่นั้นแหละ <laughs> ชอบเลี้ยงวัว
ชอบวัวเหรอครับ
ปู่ก็พาเลี้ยงแต่ตอนนั้นไม่มีเวลาดู ที่จริงตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลา
แต่ว่า
มีเวลาแค่วันอาทิตย์